สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำรถสีเรนโบว์นะคร
พี่ต้น มึงัเป็นพ่อมึงเฮ็ดกับข้าวแล้วมึงต้องพาลูกไปส่งโรงเรียนเด้อ
บ
มึงไม่พอ มึงรู้ว่าพ่อต้องเฮ็ดอิหยัง สิเด้งท่า
โอ้ย
สิเด้งท่าใดให้ได้อ้ายมาเป็น
เตรียมกระดาษปากกาสีไปด้วยนะคะ อ๋อ
สิเด้งท่าใดให้ได้อ้ายมาเป็น
นี่ครับเราพับให้มันตรงกันนะคะ อือฮึ ตรงนี้เสร็จแล้ว พับเสร็จแล้วพับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เปิดมาครับ โอเค ใช้กรรไกรหรือว่าไม้บรรทัดก็ได้นะคะ
มันเริ่ม
แต่สำหรับผมจะใช้
ฉันว่า
ไม้บรรทัดครับ
ฉันเต้นได้ดีกว่าเธอแน่
ผมจะทำรถไปสองอันได้เลยนะ รถคันสีเรนโบว์ครับ จะได้หลายตอนอ่ะ มันจะมีขั้นตอนฉีก ด้วยก็ได้ อ่าฮะ โอเคครับ แล้วเราก็ต้องแล้วเราก็ต้องเอาชิ้นส่วนนี้ด้วยนะคะ มันจะเท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูไปดูนะคะ แล้วเราก็พับเข้าอย่างนี้กันอีก อือฮึ อ่าฮะ
ก็ไม่เห็นจะเต้นดีกว่าคนอื่นตรงไหนเลย
เสร็จแล้วพับ พับตรงนี้นะคะ
ไม่ผ่าน
แล้วก็กลับด้าน กลับด้านเป็นด้านนี้
พอเทียบโชว์
โอเค พอทำได้เสร็จปุ๊บ
เพราะ จะคิดว่าสิแน่
แล้วเราก็ทำแบบนี้ครับ
ที่แท้อยากเด่นกว่า
อือฮึ
มึงถาเบิง
โอเค
วันโซ่กูสิเต้นอยู่ข้างล่างเราชนะมึงเทิงเวทีก็ได้
ตอนนี้เหลือแต่ขั้นตอนระบายสีเท่านั้นครับ
ไปอีพิน
คุณระบายสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดชิ้นส่วนเป็นพวงมาลัยด้วยนะครับ สีอะไรก็ได้ไม่ต้องทำแบบผมก็ได้ครับ ไม่ต้องสีแบบผมครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆ บ๊ายบาย อย่าลืมดูวิดีโอนี้ด้วยนะครับกันทุกคน